สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์กับช่วงนักข่าวพลเมือง C-REPORTER ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณมาได้ที่นี่ค่ะ เป็นที่น่าสนใจนะคะว่าประเทศไทยในช่วงการปกครองโดยรัฐบาลทหาร ประชาชนเจ้าหน้าที่ทหารและภาคประชาชนในพื้นที่ชายแดนใต้ จะมีความคิดเห็นต่อการทำหน้าที่เชื่อมร้อยสันติภาพของทหารในพื้นที่อย่างไร รวมทั้งทิศทางการเจรจาพูดคุยเรื่องสันติภาพหรือสันติสุข หลังจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหน ติดตามจากนักข่าวพลเมือง C-REPORTER เครือข่ายช่างภาพชายแดนใต้ค่ะ
บรรยากาศที่ศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ม.ปัตตานีวันนี้ค่อนข้างดูแปลกตาไปนะครับ เนื่องจากวันนี้จะมีการบรรยายพิเศษ ของโรงเรียนวิชาการเมืองหัวข้อก็คือบทบาทของทหารต่อกระบวนการสันติภาพนะครับ ซึ่งเป็นบทเรียนและประสบการณ์จากมินดาเนาโดยพันเอกดิกสันนะครับ ซึ่งเป็นนายทหารจเลแล้วก็เป็นโฆษกประจำกองทัพของฟิลิปปินส์ วันนี้นอกจากจะมีภาคประชาสังคมที่ทำงานเคลื่อนไหว ประเด็นกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้หรือปัตตานีแล้ว ก็จะมีนายทหารจากกองทัพไทย มาให้ให้ความสนใจมาร่วมฟังอย่างจำนวนมาก
However, that was in the discussion, in the negotiation. In the negotiation, it was included. However,
พันเอกดิกสันกล่าวถึงหัวใจของกระบวนการสันติภาพมินดาเนาว่า
when it was subjected to the plebiscite, thirteen provinces, only five provinces voted for inclusion.
มีจุดเปลี่ยน สำคัญคือการปฏิรูประบบกองทัพ สิ่งที่ท้าทาย คือการปรับทัศนคติและวิธีคิดที่ใช้เวลายาวนานกว่า
And that became the core territory
สิบห้า ปี
of the Moro National Liberation Front.
ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านใน บทบาทจากนักรบสู่นักสร้างสันติภาพ
When they signed the agreement, they ceased to exist as an armed group.
ต่างคนต่างต่างคนต่างต่างต่างทำ อันนี้อีกขั้วอันนี้อีกขั้วแล้วก็ความหวาดหวาดระแวงก็คือเป็น ที่ผมเห็นในฐานะก็คือเป็นประชาชน ก็คือ ต่างคนต่างหวาดระแวงว่านู้นฝ่ายนู้นมานี่ฝ่ายนี้มาอันนี้ไม่ใช่ฝ่ายกูอันนี้เป็นปัญหาที่สุดที่ผม
อยากจะดูว่าเมื่อเขาตกลงเขตปกครองพิเศษแล้วการเอาอำนาจรัฐออกไปจากเขตปกครองพิเศษเขาทำแค่ไหนอย่างไร
อืม
อันนี้ครับเพราะเพราะว่าในอนาคตถ้าเราอาจจะต้องคุยกันในในลักษณะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเหมือนกันที่จะต้องพิจารณาให้รอบคอบ การเอาอำนาจของรัฐบาลออกไปแล้ว ประชาชนจะยังปลอดภัยไหม
วิธีการหลายยุทธวิธียุทธการต่างๆทหารไทยใช้มาหมดแล้วล่ะ เข้าใจว่าน่าจะขาด ส่วนที่เรียกว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะคะรวมทั้งสิ่งที่เป็นลำดับแรกที่ท่านได้พูดถึงก็คือ sincerity ความจริงใจ นะคะว่าเราจะร่วมกันสร้างสันติภาพได้อย่างไรแล้วก็สิ่งที่ท่านพูดมากๆก็คือไม่ใช่การชนะในสงครามแต่ว่าเราจะ ทำยังไงให้กระบวนการสันติภาพเกิดขึ้นแล้วก็ชัยชนะอยู่กับประชาชนส่วนรวมไม่ใช่อยู่ที่ผู้ที่ต่อสู้ต่างๆนะคะ สุดท้ายแล้วก็ไม่เคยเห็น ชัยชนะที่เกิดขึ้นจากการใช้อาวุธโต้ตอบกัน ก็สนับสนุนแนวทางที่เราจะใช้สันติภาพนะคะ แม้ว่าจะอยู่ในยูนิฟอร์มหรืออยู่ในชุดทหาร
But the hardest thing is that a peace process after a protracted forty-year conflict is hard. It's about building up trust. It's about, uh, learning to live with one another and respect differences. And, uh, but it's about changing attitudes.
นอกจากความไว้วางใจระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มเห็นต่างจากรัฐแล้ว บทเรียนถึงจุดร่วมที่ทหารทำงานสันติภาพในมินดาเนากับไทยที่เห็นร่วมกันก็คือ จะต้องเอาชนะด้วยสันติภาพไม่ใช่ชนะด้วยสงคราม นักข่าวพลเมืองเครือข่ายช่างภาพชายแดนใต้รายงาน
แม้ข้อตกลงเรื่องสันติภาพควรจะเกิดขึ้นในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ แต่ในยุคของรัฐบาลทหาร เราก็ได้เห็นการพูดคุยเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ และมีลักษณะใกล้เคียงกับการพูดคุยของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เพียงแต่ประเทศไทยของเราเองยังไม่มีการจัดตั้งองค์กรดูแลพูดคุยเรื่องสันติภาพอย่างเป็นทางการ เพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกัน คุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ กลับมาพบกับ C-Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ